เกิดความสูญเสียในวงการบุคลากรสื่อมวลชนของไทยนะคะเมื่อคืนนี้เวลาประมาณ 5 ทุ่มคนขับรถแท็กซี่ขับรถชนผู้สื่อข่าวเสียชีวิตเป็นผู้ที่มีผลงานโดดเด่นด้านสิทธิมนุษยชนค่ะ
ญาตินำศพนายเมธีมุกตารีนักข่าวช่อง White Channel และเป็นนักข่าวของสถานีข่าวอัลจาซีราในประเทศไทยไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
ท่ามกลางบรรยากาศครอบครัว ญาติและเพื่อนๆไปร่วมงานอย่างคับคั่ง สันสนีนิสูภรรยาของเขาทำงานเป็นจิตแพทย์ หลังจากนี้ต้องรับภาระเป็นหัวหน้าครอบครัว ดูแลลูกชาย2คนวัย3ขวบและ9เดือน แม้วันนี้จะต้องสูญเสียสามีไป แต่สิ่งที่เธอยืนยันกับทีมข่าวก็คือ สามีได้ทำหน้าที่สื่อมวลชน ซึ่งรักมากที่สุดจนช่วงสุดท้ายของชีวิต
Waalaikumsalam warahmatullahi.
ออกเดินไปตามหนทางยาวไกลใจเธอคงเหนื่อยล้าสองข้างทางดูเหมือนไร้ค่าวันเวลาผ่านเลย บทกวีถูกขับลำนำใช่การกระทำนิ่งเฉยสายลมผ่านเปลี่ยนเพียงหมุนเคยรักเอ่ยเจ้ามีอยู่จริง สายลม พัดผ่านไป หัวใจไม่เปลี่ยนแปลง มันคง ไม่เคยอ่อนแรง แรงแห่งศรัทธา ในเธอ ออกเดินไปตามหนทางยาวไกลใจเธอคงเหนื่อยล้าสองข้างทางดูเหมือนไร้ค่าวันเวลาผ่านเลย บทกวีถูกขับลำนำใช่การกระทำนิ่งเฉยสายลมผ่านเปลี่ยนเพียงหมุนเคยรักเอ่ยเจ้ามีอยู่จริง สายลม พัดผ่านไป หัวใจไม่เปลี่ยนแปลง มันคง ไม่เคยอ่อนแรง แรง งแห่งศรัทธาในเธอ สายลม พัดผ่านไป หัวใจไม่เปลี่ยนแปลง มันคง ไม่เคยอ่อนแรง แรงแห่งศรัทธา ในเธอ แรงแห่งศรัทธา ใน เธอ